กลับมาติดตามข่าวค่ำ เอ็น บี ที กันต่อนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยหลายๆคนทำงานเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะได้หยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าจะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่าไปท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนากันเป็นจำนวนมากค่ะ ทางกระทรวงมหาดไทยก็มีการเปิดศูนย์อำนวยการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วง เจ็ด วันของเทศกาลปีใหม่นะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ สามสิบ ธันวาคม โดยเน้นให้ทุกพื้นที่กวดขันดื่มไม่ขับลดจุดเสี่ยงตลอดเส้นทาง พร้อมตั้งด่านชุมชน สกัดคนเมาออกนอกถนนใหญ่ค่ะ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านสาธารณภัยและพัฒนาเมือง เป็นประธานการประชุมเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้แนวคิด ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุโดยประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์มอบแนวทางไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งปีใหม่นี้ได้กำหนดช่วงควบคุมความปลอดภัย เจ็ด วัน ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อน การสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนน อาทิดื่มไม่ขับการลดจุดเสี่ยงและจุดอันตรายในชุมชน การปลูกฝังวินัยจราจรในกลุ่มเยาวชนและสถานศึกษา เน้นย้ำผู้ว่าราชการจังหวัดให้ความสำคัญกับการตั้งด่านชุมชน โดยเฉพาะในถนนสายรองและถนนในชุมชน ทุกพื้นที่ต้องดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างเข้มข้น ทั้งการอำนวยความสะดวกและบังคับใช้กฎหมายด้านนายธีรพัฒน์คัชมาศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวว่าการปฏิบัติงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จะเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อควบคุมและลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนน โดยมาตรการ ห้า ด้านได้แก่ด้านการบริหารจัดการ ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ ด้านผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย ด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุ เพื่อให้ถนนทุกสายเป็นเส้นทางสัญจรแห่งความปลอดภัย